สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับช่างปิงโมดิฟายครับ นี่มา test โดรนสองขาครับ <laughs> ผลิตนะครับ เดี๋ยว นี่เป็นถัง 18 ลิตรครับ ครับถังแบต ตัวนี้9บาร์ครับ นี่ครับ อันนี้โมดิฟายครับเป็น ฝั่งละ1.80 เมตรครับ ได้ประมาณ4ร่องครับฝั่งละ2ร่องครับ นี่ไว้ฉีดฮอร์โมนมันครับ ฝั่งหนึ่งจะมีประมาณ5หัว เป็น10หัวครับตัวนี้ครับ9บาร์เอาอยู่ครับ อ่ะ รีวิวครับเสียลุย วันนี้นี่ครับเปิดน้ำผู้เหลียวไปเห็นว่ามันย้อนแสงวะ นี่จ้ะ นี่ครับจะเป็นฝอยรองครับ อ้าวย่าง นี่ ประมาณนี้ครับ นี่ <laughs> นี่ครับ ประมาณนี้ครับย่างไปย่างไปเรื่อยย่างไปเรื่อยนี่ครับ ฝั่งละ5หัวครับทีละมวนทีละ4ร่องครับ <laughs> ครับ ครับโอเคครับน้ำหมดแล้วครับไม่ได้เติมเยอะครับโอเคครับฝากไว้ให้คิดครับแค่นี้ครับ